สวัสดีครับทุกคนครับ คลิปยาวกลับมาแล้วครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนนะฮะกลับเข้าสู่ช่อง Nickymouth กับผมอยู่กับนิกกี้แล้วก็รายการ Mafung Story EP ที่ จำไม่ได้จริงๆครับใครจำได้ก็เม้นบอกหน่อยนะครับล่าสุดครับทุกคนเข้าเรื่องกันอย่างรวดเร็วครับวันนี้เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยอาจจะมีความยาวถึง 20 ชั่วโมงเลยครับเพราะว่าคนดูไม่เข้าใจก็ต้องวนกลับไปดูหลายรอบนะฮะล้อเล่นล่าสุดครับทุกคนมีคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งที่กำลังเป็นไวรัลในอินเทอร์เน็ตครับแล้วก็เริ่มออกข่าวในทีวีหลายช่องแล้วด้วยครับเป็นคลิปวิดีโอปริศนาที่ถูกถ่ายได้ในเขตพื้นที่ของสปป.ลาวครับผมซึ่งตามข้อมูลเนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นคลิปที่ถูกถ่ายได้ในบริเวณภูเบี้ยในคลิปที่ทุกคนเห็นนี้นะครับมันเป็นคลิปของนักท่องเที่ยวที่เขาเนี่ยกำลังถ่ายรูปภาพในจุดชมวิวและด้านหลังของเขาเนี่ยก็จะเป็นแนวของยอดไม้ยอดภูเขาครับที่มันถูกปกคลุมไปด้วยหมอกที่หนาทึบแล้วจู่ๆเนี่ยเขาก็สังเกตเห็นเงาอะไรบางอย่างที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่บริเวณสันเขาไกลๆด้านหลังครับซึ่งถ้าดูแล้วเนี่ยมันมีลักษณะคล้ายกับมนุษย์หรือว่าคล้ายกับลิงครับผม แต่ด้วยระยะทางที่ไกลมากระหว่างจุดที่คนยืนถ่ายรูปกับจุดที่เงาเนี้ยมันปรากฏอยู่ด้านหลังซึ่งอยู่ที่สันเขาไกลๆครับทำให้คนที่เห็นเนี่ยถึงกับต้องขนลุกต้องช็อกกันเป็นแถวเลยฮะเพราะจากระยะทางแล้วเนี่ยเจ้าของเงาปริศนานั้นมันน่าจะมีขนาดที่ใหญ่โตมากๆเรียกได้ว่าใหญ่เท่ากับคิงคองตัวใหญ่ๆถึงจะทำให้เราเนี่ยสามารถมองเห็นได้ในระยะทางถึงแม้ว่าจะไกลขนาดนี้ครับ จากที่ได้ดูในคลิปนี้นะครับนะบอกเลยว่านิกเนี่ยอาจจะรู้สึกเหมือนกับใครหลายคนครับที่รู้สึกหงุดหงิดเวลาที่มีคลิปปริศนาที่มันถ่ายติดอะไรที่มันแบบลึกลับแบบนี้เนี่ยมันมักจะมีเมฆหมอกมีความไม่ชัดมีความสั่นไหวของกล้องซึ่งทำให้คนดูเนี่ยคงจะหงุดหงิดไปตามๆกันใช่ไหมครับแต่ว่าจากคลิปวิดีโอปริศนานี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเห็นได้อย่างชัดเจนครับว่าไอ้เงานี้เนี่ยมันมีลักษณะเหมือนกับเงาของคนเหมือนเงาของลิงหรือว่าคิงคองตามที่หลายๆคนบอกมาครับแต่นี่มันคือเงาของอะไรกันแน่คือเงาของคนของลิงหรือว่าของคิงคองยักษ์ในวิดีโอต่อไปนี้เนี่ยจะไม่สามารถสรุปได้ 100% นะครับแต่นิกเนี่ยจะพยายามรวบรวมความเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับมาเล่าให้กับทุกคนฟังและทุกคนเนี่ยเลือกตัดสินใจดูโดยใช้เหตุผลครับว่าคุณเนี่ยจะเลือกเชื่อแบบไหนถ้าหากว่าพร้อมแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับนิกใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกันเนี่ยก็ฝากกดติดตามช่อง Nickymouth ด้วยนะครับคนที่ชอบเรื่องลึกลับ เรื่อง dark ๆเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนอ่ะไปพบกับเรื่องราวของคิงคองยักษ์ที่ภูเบี้ยสปป.ลาวกันได้เลยครับผม อันดับแรกเนี่ยเรามาทำความรู้จักกับภูเบี้ย แล้วก็ความลึกลับของสถานที่นี้กันก่อนครับภูเบี้ยนั้นเป็นภูเขาที่สูงที่สุดในลาวครับผมและมันก็ตั้งอยู่บริเวณของเทือกเขาอันนำทางตอนใต้สุดของที่ราบเชียงขวางซึ่งสภาพอากาศของบริเวณนี้เนี่ยก็มีความหนาวเย็นครับจากข้อมูลจากบันทึกเนี่ยบอกว่าเคยมีหิมะตกที่นี่และยอดของภูเบี้ยนั้นก็ยังถูกปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งเมื่อหลายร้อยปีที่แล้วเนี่ยมันมีอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ -5 องศาเซลเซียสสถานที่แห่งนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นสถานที่ลึกลับต้องห้ามที่ไม่มีใครสามารถเข้าไปได้เนื่องจากในอดีตนั้นพื้นที่นี้เคยเป็นพื้นที่ทางทหารของกองกำลังม้งที่เคยอาศัยอยู่ที่นี่จำนวนมากถึง 60,000 คนในตอนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าภูเบี้ยจะกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแต่ว่าในบางพื้นที่ครับก็ยังไม่มีใครที่สามารถเข้าไปได้และคนภายนอกเนี่ยก็ไม่สามารถเข้าไปได้ด้วยนะครับนั่นหมายความว่าสถานที่แห่งนี้นั้นเป็นดินแดนลึกลับต้องห้ามแห่งหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยทีเดียวครับ มาที่ข้อสันนิษฐานแรกกันเลยครับนี่คือเงาของลิงยักษ์ถ้าเราพูดถึงลิงยักษ์ที่มีขนาดตัวที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่มนุษย์เราเนี่ยเคยศึกษาได้ลิงยักษ์ตัวนี้มีชื่อว่า G. Blackie หรือ Gigantopithecus blacki หรือที่ใครๆอาจจะเรียกมันว่าลิงโทนั่นเองครับลิงตัวนี้เนี่ยคาดว่าน่าจะมีขนาดตัวที่ใหญ่ที่สุดได้ราวๆ3 เมตรหรือขนาดเท่ากับหมีขั้วโลกเอาง่ายๆนะครับถ้าเทียบกับมนุษย์เราเนี่ย G. Blackie นั้นน่าจะมีขนาดใหญ่มากกว่าเราถึง2เท่าแล้วก็มากกว่าลิงกอริลลาในปัจจุบันนี้ได้มากถึง 1.5 เมตรเลยทีเดียวครับถ้าเราสมมติว่าเงาแปลกประหลาดที่โผล่ขึ้นมาที่ภูเบี้ยนั้นเป็นเงาของเจ้า G. Blackie อาจสันนิษฐานแบบนี้ได้ครับผมว่ามันอาจจะเป็นเงาของ G. Blackie ถ้าไม่ติดว่าเจ้าลิงยักษ์สายพันธุ์นี้เนี่ยมันได้สูญพันธุ์ไปจากโลกนี้เมื่อหลายหมื่นปีที่แล้วครับและในตอนนี้เนี่ยมนุษย์เราก็เจอแค่ฟันแล้วก็กระดูกกรามของเจ้า G. Blackie เท่านั้นที่ยืนยันได้ถึงการมีชีวิตอยู่ของมันเมื่อหมื่นกว่าปีที่แล้วและถ้าหากว่ามันเป็นเงาของเจ้า G. Blackie จริงๆเนี่ยมันต้องเป็นเงาของลิงยักษ์ลึกลับที่ยังคงหลงเหลือแล้วก็ซุกซ่อนอยู่ในป่าธรรมชาติที่มนุษย์เนี่ยยังเข้าไปไม่ถึงซึ่งมีความเป็นไปได้ไหมเนี่ยอันนี้เนี่ยนิกตอบยากจริงๆครับเพราะข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่เขาศึกษามาเนี่ยบอกว่า G. Blackie นั้นมันอาศัยอยู่แค่ในเฉพาะป่าฝนและกระดูกของมันเนี่ยก็ถูกค้นพบส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ที่ทางตอนใต้ของจีนด้วยซ้ำเปอร์เซ็นต์ความเป็นไปได้เนี่ยอาจจะน้อยมากๆเลยนะครับทุกคนคิดกันว่ายังไงบ้างครับกับข้อสันนิษฐานข้อนี้ครับคอมเมนต์ได้เลยครับผมสมมุติฐานข้อที่2ครับนี่อาจจะเป็นเงาของต้นไม้ที่กำลังถูกตัด อันนี้เนี่ยก็เป็นอีกข้อสันนิษฐานครับที่นำมาอธิบายเหตุการณ์แปลกประหลาดลึกลับนี้ ซึ่งเราเนี่ยอาจจะบอกได้ว่าเนื่องจากหมอกที่ลงหนาแล้วมันก็อยู่ข้างหลังเนี่ยอาจทำให้การมองเห็นของสายตามนุษย์เนี่ยเกิดความผิดพลาดและทำให้สมองเนี่ยตีความไปตามความเข้าใจครับแต่ถ้าจะบอกว่านี่คือเงาของต้นไม้ที่กำลังถูกตัดและล้มลงเนี่ยสำหรับนิกคิดว่ามันค่อนข้างที่จะขัดต่อรูปแบบของการเคลื่อนไหวของเงาคือทุกคนเข้าใจปะรู้สึกเหมือนกันไหมว่าดูยังไงเนี่ยมันก็เหมือนกับสิ่งมีชีวิตมากๆเลยครับยิ่งมีจังหวะหนึ่งที่เงานี้เนี่ยมันยกแขนขึ้นมาครับดูยังไงเนี่ยมันก็เหมือนการเคลื่อนไหวของลิงเหมือนลิงเหมือนคนเหมือนสิ่งมีชีวิตมากๆคือมันมีเปอร์เซ็นต์น้อยมากครับที่จะให้เข้าใจว่าเนี่ยมันเป็นเงาของต้นไม้ที่กำลังถูกตัดแล้วก็ล้มลงคือมันอาจจะเป็นเงาของต้นไม้ที่ถูกโค่นก็ได้นะแต่ว่าสำหรับนิกเนี่ยนิกคิดว่านิกยังมองว่ามันยังเป็นเงาของสิ่งมีชีวิตอยู่ดีครับสมมุติฐานข้อที่3ครับการคลาดเคลื่อนของการมองเห็นในข้อนี้เนี่ยนิกอยากให้ทุกคนนะครับลองกลับไปดูที่คลิปนี้แล้วก็สังเกตดูดีๆอีกทีหนึ่งครับหลังจากที่นิกเนี่ยดูคลิปนี้วนๆหลายๆรอบเนี่ยมันทำให้นิกสังเกตเห็นถึงความผิดปกติของอะไรบางอย่างถ้าเราบอกว่าเงาที่เราเห็นเนี่ยมันปรากฏขึ้นอยู่บนสันของภูเขาแต่ถ้าเราดูดีๆเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่ากล้องของคนที่ถ่ายคลิปนี้เนี่ยเขากำลังซูมอยู่ครับผมและเราจะสังเกตเห็นว่าสันเขาที่เขาบอกในคลิปเนี่ยมันมีลักษณะคล้ายกับยอดใบไม้ยอดของต้นไม้มากกว่าเพราะถ้าหากว่ามันเป็นสันเขาแล้วก็มีต้นไม้จริงๆเนี่ยมันควรจะมีความราบเรียบมากกว่านี้ไหมครับคือต้นไม้ใบไม้กิ่งไม้เนี่ยมันไม่น่าจะชัดเจนขนาดนี้ทุกคนว่าไหมในคลิปนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราดูดีๆเนี่ยมันจะเหมือนกับว่ามันเป็นเงาของลิงที่นั่งอยู่บนยอดของต้นไม้ถ้าสมมติฐานข้อนี้เป็นจริงเนี่ยสายตาของเราที่มองผ่านหมอกอาจจะมองเห็นยอดไม้แล้วก็ทิวไม้ที่อยู่ห่างไกลออกไปแต่แบบไกลไม่มากแต่คิดว่ามันคือสันของภูเขาจึงทำให้เงาของลิงซึ่งมันอาจจะเป็นเงาของลิงที่มีขนาดปกติถูกตีความไปว่าเป็นลิงยักษ์ที่อยู่บนสันของภูเขาครับอันนี้เนี่ยทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างครับสมมุติฐานข้อที่4ครับผมนี่คือปรากฏการณ์ที่เรียกว่าเงาบล็อกเคิลเงาบล็อกเคิลเนี่ยคือเงาที่มีขนาดใหญ่โตมหึมาซึ่งมักจะปรากฏอยู่บนเมฆที่อยู่ด้านตรงข้ามของดวงอาทิตย์เกิดจากแสงอาทิตย์ที่ถูกหักเหโดยละอองน้ำที่อยู่ในอากาศแล้วก็เกิดการกระเจิงเขาบอกว่าเงาชนิดนี้เนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้บนยอดเขาหรือว่าภูเขาที่ถูกปกคลุมด้วยเมฆหมอกและอาจทำให้ผู้คนที่มองเห็นเนี่ยเกิดความสับสนในเรื่องของระยะใกล้ไกลครับซึ่งอย่างที่บอกไปครับยอดเขาด้านหลังหรือว่าภูเบี้ยเนี่ยถูกปกคลุมไปด้วยเมฆหมอกหนาเรียกได้ว่าปัจจัยทุกอย่างเนี่ยเอื้ออำนวยต่อการเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าเงาบล็อกเคิลถ้าจะบอกว่านี่คือเงาของลิงปกติที่ดันเกิดปรากฏการณ์เงาบล็อกเคิลแสงเกิดการหักเหในละอองน้ำแล้วก็หมอกในอากาศจนทำให้เกิดภาพลวงตาซึ่งเราก็เลยคิดว่าเงาเนี้ยมันมีขนาดใหญ่มากจนกลายเป็นคิงคองหรือว่าลิงยักษ์สมมติฐานนี้เนี่ยนี่คิดว่ามันน่าจะมีความเป็นไปได้มากกว่าครับทุกคนจาก4ข้อสมมติฐานที่นิกเนี่ยรวบรวมมาได้จากข้อมูลณขณะนี้นะครับเพราะว่าเอาจริงข้อมูลของมันก็น้อยมากเลยนะฮะแล้วภาพเนี่ยมันก็ไม่ค่อยชัดด้วยคุณเทน้ำหนักเชื่อไปทางทฤษฎีข้อไหน หรือว่าใครที่มีข้อมูลอื่นเพิ่มเติมหรือมีทฤษฎีอื่นที่น่าสนใจเนี่ยก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะครับถ้าถามนิกเองเนี่ยนิกชอบข้อ 3 กับข้อ 4 มากกว่า ซึ่งนิกคิดว่ามันอาจจะมีความเป็นไปได้สูงมากครับว่ามันอาจจะเป็นการผิดพลาดจากการมองเห็นแล้วก็ตีความของมนุษย์เราเนี่ยแหละแต่ใดๆก็ตามครับผมทุกคนไม่ต้องทะเลาะกันนะครับใครที่เชื่อแบบไหนหรือว่ามีเหตุผลที่จะโน้มน้าวเชื่อยังไงเนี่ยก็ไม่ผิดเลยครับเพราะว่ายังไม่มีใครที่สามารถออกมาสรุปแล้วก็มีหลักฐานมาชี้แจงได้ว่าเงาเนี้ยมันเป็นเงาของอะไรกันแน่ทุกอย่างเนี่ยเป็นแค่ข้อสมมติฐานที่เอามาอธิบายเท่านั้นเอาเป็นว่ายอมรับในความคิดที่แตกต่างของเพื่อนด้วยนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับนิกด้วยนะครับใครชอบเรื่องราวลึกลับเรื่องราวดำมืดปริศนาต่างๆหรือว่าตำนาน dark ๆเนี่ยก็ฝากกดติดตามช่อง Nickymouth ด้วยนะฮะวันนี้เนี่ยนิกคงต้องขอลาไปก่อนแล้วครับผมถ้าหากว่ามีข้อมูลอัปเดตยังไงก็เดี๋ยวนิกเนี่ยจะมาอัปเดตให้กับทุกคนฟังละกันพบกับนิกแล้วก็เรื่องราวลึกลับน่าสนใจแบบนี้ได้ใหม่ในวิดีโอถัดไปครับวันนี้สวัสดีครับ